วันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ที่บริเวณหน้าลานพระอนุสาวรีย์พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ณ ค่ายประจักษ์ศิลปาคม มทบ สองสี่ จังหวัดอุดรธานี พลตรีธนกรจงอุตสา ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ และหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตอุดรธานี เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลา และสดุดีวีรกรรมทหารผ่านศึก เนื่องในวันทหารผ่านศึก สาม กุมภาพันธ์ โดยมีส่วนราชการ องค์กรเอกชน และทหารผ่านศึกเข้าร่วมพิธีจำนวนมาก เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของนักรบ ผู้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิต สำหรับการจัดงานทหารผ่านศึกในปีนี้ ช่วงเช้าทางสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตอุดรธานี ได้ประกอบพิธีวางพวงมาลา และทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณของทหารผ่านศึกที่ล่วงลับไปแล้ว ส่วนช่วงบ่ายได้ประกอบพิธีเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึก มอบเกียรติบัตรแก่ทหารผ่านศึกดีเด่น และผู้ให้การช่วยเหลือทหารผ่านศึก นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นพิเศษกว่าทุกปีที่ผ่านมา คือการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับประวัติการสู้รบในสมรภูมิต่างๆ ให้คนรุ่นหลังได้รับรู้และตระหนักถึงความเสียสละของบรรพบุรุษ ที่ต้องเอาเลือดเนื้อและชีวิตเข้าแลก เพื่อสร้างจิตสำนึกในความรักชาติ หวงแหนแผ่นดิน และเห็นแก่ประโยชน์สุขส่วนรวมเป็นสำคัญ